ดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้มาอัพคลิปให้ดูนะคะ วันนี้มีมาจัดโปรแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ สีสีที่เห็นก้านยกแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งล้อเบาล้อธรรมดานะคะ ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ ราคาถูกกว่ามือสองนะคะ แล้วก็มีแม็กมือสองนะคะ แม็กมือสองยางมือสองนะคะ สภาพกิ๊บๆนะคะ นี่เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อซิ่งขอบ สิบแปด นะคะ ที่เห็นกันอยู่แบบนี้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่พาดูคร่าวๆก่อนนะคะ ราคาเบาๆอีกเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ อยู่เลียบคลองสามลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวพามาดูเลย เดี๋ยวพามาจัดโปรก่อน จัดโปรแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ พร้อมกับยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ดอกสวยๆนะคะ ปี นี่ดอกสวยๆปีใหม่ๆเลยนะคะ นะคะ ราคาถูกกว่ามือสองค่ะ ถูกกว่ามือสองนะคะ มาจัดให้นะคะ มีแค่สามชุดนี้เท่านั้นนะคะ มีแค่สามชุดที่เห็นนี้เท่านั้นนะคะ นี่ มาจัดให้แค่สามชุดที่เห็นนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งเดือนจะจัดให้ลูกค้าแค่หนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งเดือนแค่หนึ่งครั้งนะคะ นี่นะคะ บางหรือบางเดือนอาจจะไม่มีเลยนะคะ บางเดือนอาจจะไม่มีเลยนะคะ นี่จัดโปรนะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็มีล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งจัดโปรให้ราคาเท่าล้อธรรมดาเลยวันนี้นะคะ แม็กใหม่ก้านยก เอส ยู วี นะคะ แม็กใหม่แกะกล่องนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จัดราคาให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาถูกกว่ามือสองแต่ได้แม็กใหม่นะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ เป็นสีเทากันนะคะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ มาพร้อมกับยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบแปด นะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ แม็กใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยขันน็อตเลยนะคะ ไม่มีรอยใส่น็อต ไม่มีรอยยิงน็อตเลยนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งด้วยนะคะ จัดโปรให้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ราคานี้มีแค่สองชุดนะคะ มีชุดนี้หนึ่งชุดนะคะ เป็นล้อเบาโฟร์ฟอร์มิ่งนะคะ ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็มีสีดำอีกชุดหนึ่งค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กสีดำนะคะ เป็นแม็กสีดำ ดำเงานะคะ เป็นหยอดแดงนะคะ เป็นแม็กใหม่เหมือนกันนะคะ เพิ่งแกะออกจากกล่องเมื่อกี้เองนะคะ นี่นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องนะคะ นี่โค้ดยังอยู่นะคะ อันนี้ฝุ่นถนนนะ นี่โค้ดยังอยู่นะคะ มาพร้อมกับยางบูเบอรีนสองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปีสิบแปดนะคะ นี่ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์คัดเกรดนะคะ นี่เลยนะคะ ราคาเบาแน่นอนค่ะ ถูกกว่ามือสองนะคะ ราคาถูกกว่ามือสองกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ ถูกกว่ามือสองกันไปเลยนะคะ แม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะคะ ไม่มีรอยขันน็อตนะคะ มีแค่สองชุดเท่านั้นนะคะ ชุดนี้อันนี้เป็นล้อธรรมดานะคะ ส่วนอันนี้ล้อเบาโฟร์ฟอร์มิงนะคะ ราคาแพงกว่าแต่จัดให้ลูกค้าราคาเท่ากันไปเลยนะคะ แค่สองชุดนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองชุดสองสีเท่านั้นนะคะ จัดให้แค่สองชุดสองสีเท่านั้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ได้จัดให้อีกนะคะ ไม่ได้จัดให้เพิ่มไม่ได้จัดให้อีกเลยนะคะ แค่สองชุดนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นแม็กสีเทากันนะคะ ยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะ ปีสิบ ปียี่สิบ ชุดนี้ยางปียี่สิบเลยนะคะ นี่ แม็กใหม่แกะกล่องนะคะ แม็กใหม่แกะกล่องไม่มีรอยขันน็อต ชุดนี้ยางปียี่สิบ ขอราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นสีเทากันนะคะ เป็นกว้างเก้าออฟศูนย์หยอดแดงนะคะ เป็นสีเทากันนะคะ แม็กใหม่แกะกล่องเลย ยางปียี่สิบนะคะ ชุดนี้นะคะ ขอราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ส่วนสองชุดนี้นะคะ ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีแค่นี้เท่านั้นนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูมือสองนะคะ ใครอาจจะดูมือสองราคาเบาๆ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อันนี้แม็ก ที อี สามเจ็ดนะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ดนะคะ พร้อมกับยาง สองห้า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  สิบแปด ปียี่สิบ ชุดนี้แม็กพร้อมยางอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ราคานี้ หกพันเก้าร้อย บาทเลย ยาง สองห้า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  ทั้งสี่เส้นนะคะ นี่ดอกยางเป็นยางลายนี้หนึ่งคู่นะ แล้วก็เป็นลายนี้หนึ่งคู่นะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งเลยนะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ดนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยแบบไม่โหลด หรือว่ารถตัวสูงจะโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ เพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง อ่าแล้วก็มี ที อี ห้า รูราคาเบาๆก็มีนะคะ อันนี้เป็น ที อี หยอดแดง ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ใส่รถกระบะ ห้า รูนะคะ ชุดนี้นะคะมาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี สิบเก้า นะคะ นี่ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีกิมข้างหนึ่งคู่นะ นี่นะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ นี่แต่คู่นี้สวยนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ห หกพันเก้าร้อย บาทได้ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงด้วยนะคะรถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะชุดนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะชุดนี้นะคะมาต่อไปนะคะอันนี้เป็นแม็กเวลนะคะแม็กเวลชุดนี้ก็ราคาเบานะคะแม็กเวลชุดนี้นะคะอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทฟังไม่ผิดนะคะแม็กเวลนะคะยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดปีสิบแปดนะคะ แม็กเวลนะนี่ดอกยางประมาณนี้นะคะ นี่นะคะมีตะปูหน่อยนะคะนี่นะคะแม็กนะคะมีรอยบ้างนะแต่ไม่เยอะนะล้อเงาเงาอยู่นะคะ นี่ล้อเงาเงาอยู่นะคะชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองใครหาเวลราคาเบาๆนะคะเดี๋ยวพามาดูทีเด็ดต่อไปค่ะ เวลออฟลึกนะคะต้องมาดูเวลออฟลึกนะสภาพเหมือนใหม่นะคะชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลงาน เค วัน นะคะ เค วัน นะคะออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะนี่การสวยออฟลึกนะคะมาพร้อมกับยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะยางยูต้าปีสิบแปดดอกหนาๆเลยนะคะใช้อีกยาวๆนะคะสภาพเหมือนแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะชุดนี้นะคะล้อไม่มีรอยเลยนะคะดอกยางหนาตึกนะคะ สภาพเหมือนแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะชุดนี้นะคะ ออฟลึกๆเลยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะมาดูชุดต่อไปชุดนี้เป็นยางปียี่สิบเอ็ด ใครหานะคะล้อยางปีใหม่ๆนะคะอันนี้ยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะคะสภาพเหมือนเบิกยางใหม่เลยนะดูนะคะนี่ ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะนี่ดอกหนาๆสภาพเหมือนเบิกใหม่จริงๆดอกนิ่มๆใครหายางปีใหม่ๆแม็กเวลนะคะล้อเดิมๆเลยเงาเงากิ๊บกิ๊บไม่มีรอยนะคะอันนี้แม็กเวลนะคะแถมฝาดุมสี่ล้อด้วยนะคะ แม็กเวลนะคะเงาเงากิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะคะยางปียี่สิบเอ็ด ยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงยางปียี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะปียี่สิบเอ็ดนะคะชุดนี้นะคะล้อเงาวิบสภาพคือเหมือนเบิกใหม่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทยางปียี่สิบเอ็ดดอกหนาๆดอกนิ่มๆไปใช้กันยาวๆเลยนะคะ เบิกใหม่ สองหมื่น กว่ามือสอง แต่สภาพเหมือนล้อใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ มาเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเลยชุดนี้นะคะแม็กเวลออฟลึกนะคะยางยางเป็นสองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปดคู่หน้าคู่หลังเป็นสองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปดนะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยนะคะเป็นออฟลึกออฟกระมังแบบนี้เลยนะคะยางปีสิบเก้านะคะเดี๋ยวพามาดูดอกยางนะคะ นี่นะคะดอกยางนะ นี่ ชุดนี้ราคาเบาๆนะคะ ออฟลึกๆกระมังแบบนี้เลยล้อเงาๆไม่มีรอยนะคะล้อไม่มีรอยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถหกรูแบบโหลดนะคะรถตัวเตี้ยโหลดนะคะรถโหลดนะยางมันแก้มหนาพอดีนะสองสี่สองเจ็ดนะคะแก้มหนาๆพอดีไม่บางมากนะคะชุดนี้อยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สำหรับใครหาออฟโรดนะคะเราก็มีออฟโรดมาอีกแล้วนะคะรอบนี้เป็นหยดน้ำแล้วมีฝาปิดให้ด้วย นี่มีฝาปิดให้ด้วยมาพร้อมกับยางปีสิบเก้า มาพร้อมกับยางปีสิบเก้านะคะเรียกลูกพี่ ยางปีสิบเก้านะคะยาง สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะเป็นยางปีสิบเก้านะคะ ยางสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะเป็นปีสิบเก้านะคะยางดอกหนาๆกันไปเลยนะคะดอกหนาๆใช้อีกยาวๆนะคะเป็นแนวออฟโรดนะคะเป็นแม็กหยดน้ำขอบเงาแต่มีฝาปิดนะคะนี่นะคะดอกหนาๆกันไปเลยนะคะยางปีสิบเก้านะคะราคาเบาๆค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแม็กหยดน้ำนะคะหยดน้ำนะนี่ ยางปีสิบเก้าดอกหนาๆเลยนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะ มาอันนี้เป็นแม็กก้านยก เอส ยู วี หยอดแดงนะคะเป็นแม็กก้านยก เอส ยู วี หยอดแดงมาพร้อมกับยางยูต้าสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะยางปีสิบแปดเลยนะคะนี่ดอกหนาๆอีกแล้วนะคะดอกหนาๆอีกแล้วนะคะล้อก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ดอกหนาๆอีกแล้วนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับรถหกรูตัวสูงนะคะรถหกรูตัวสูงนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะใส่รถตัวสูงนะคะ มา ชุดนี้เป็นแม็ก E-band นะคะเป็นแม็ก E-band ใครหาสเปค แปดจุดห้า สเปคไม่ล้นนะคะเก้าครึ่งสี่ลูกก็ยังล้นนะคะใส่ แปดจุดห้า ไปเลยสายหกไปเลยนะคะนี่นะคะอันนี้เป็นแม็ก E-band นะคะกว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกใส่รถกระบะห้ารูนะคะหรือว่าใครหกรูแปลงอะแดปเตอร์นะคะแปลงอะแดปเตอร์พอดีสวยนะคะล้น นะคะหรือว่ารถห้ารูใส่เลยไม่ล้นนะคะสายหกนะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก ที อี สามเจ็ด E-band หยอดแดงนะคะใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะยางเป็นคู่นะคะ นี่ นี่ค่ะล้อมีรอยขอบนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะล้อมีรอยขอบบ้างนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะใครหาแม็กอีแบนราคาเบาๆจัดให้ลูกค้า ในคลิป YouTube เลย จัดให้ราคาหลักพัน เก้าพันเก้าร้อย บาท ได้มา เก้าพัน กว่า ขาย เก้าพันเก้าร้อย บาทนี่แหละ อ่ะ ชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แม็ก E-Band ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะ จัดให้ราคาหลักพันเลยค่ะ มา ชุดต่อไปอันนี้ดูไปแล้วเนาะ ดูไปแล้วเนาะ อันนี้อ่าเป็นแม็กก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์อีกแล้ว รอบนี้ เอส ยู วี เยอะมากนะคะ เป็นสีน้ำตาลหยอดแดงนะคะ มาพร้อมกับยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี สิบแปด เป็นยางดันล็อกนะคะ นี่ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบาๆเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ศูนย์นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ มา มาดูชุดต่อไป อันนี้เป็น Max ซี อี ยี่สิบแปดนะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี สิบเก้านะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด ประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ เออ ใครจะดูเวล เวลชุดนี้ เวลออฟลึกนะคะ ราคาหลักพัน เวลออฟลึกจัดให้ลูกค้าราคาหลักพันนะคะ ชุดนี้กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูก ใครหานะคะ กว้างแค่ เก้าจุดห้าสี่ ลูก หน้าหลังเสมอกันนะคะ หน้าหลังเสมอกันเลย กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะ ชุดนี้นะคะ เต็มๆนะ ไม่ล้นนะ ไม่ล้นนะ เต็มๆนะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ย ดอกยางก็มีตำหนินะคะ ราคาหลักพัน หลักพันแต่ยางมีตำหนิ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ นี่ ล้อเงาอยู่นะคะ มีรอยบ้างแต่เงาเงาวิบอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ วิวออฟลึกแบบนี้นะคะ ยางมีตำหนินะคะ แจ้งนะคะ ยางมีตำหนินะ ยางมีตำหนิด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูก สลับหน้าหลังได้สบายนะคะ ชุดนี้นะคะ เต็มๆนะ ใส่รถตัวเตี้ยแบบโหลดนะคะ ไม่ล้นนะ เต็มๆนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้วิวออฟลึกด้วยนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทชุดนี้นะคะ สุดคุ้มนะคะ ใครหาแค่แม็กเปล่าก็ราคานี้แล้วนะคะ นะ อันนี้ได้แม็กแล้ว ตีเป็นแถมยางไปนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มา อาร์ อี สามสิบ ใครหานะคะ อันนี้เป็นแม็ก อาร์ อี สามสิบ ยางเป็น สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ยางปี สิบแปด นะคะ นี่ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ดอกยางหนานะคะ ดอกหนาตึกนะคะ ดอกหนาตึกนะคะ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะนะคะ นี่ อาร์ อี สามสิบ นะคะ ล้อกิบกิบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ มาเดี๋ยวดูทางนี้ต่อ มีเยอะนะคะ ของเข้าเยอะๆ เราก็จะทำคลิปให้ลูกค้าดูนะ อันนี้เป็นแม็กเวลนะคะ ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ชุดนี้นะคะ ราคาเบาๆ แม็กเวลนะคะ ขอบเงาๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาท ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใครหานะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ชุดนี้เป็นยางปี ยี่สิบ กับปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ นี่ดอกยาง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ พาดูชุดต่อไปอ่ะ ใครหาเวลหกรูราคาหลักพันอีก หลักพันนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท เวลยางบูเบอรีนปี สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ อันนี้ใส่รถตัวสูงนะคะ รถหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะ อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี อี แบน มี อี แบน เป็นสีบอลนะคะ เป็นสีบอลนะ อันนี้สีแสงมันสะท้อนใส่ เดี๋ยวหันให้ดู อันนี้เป็นแม็ก อี แบน สีบอลนะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก สเปคไม่ล้นนะคะ เป็นแม็ก อี แบน ได้สีบอลมา เป็นยางดีเซนติยางไทยเลยนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ยางเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด ดอกหนาๆกันไปเลยนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อีแบน สีบอลนะคะ ใครหานะ นี่ใส่ล้นห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นนะคะ แล้วก็สายเก๋ง สายเก๋งเราก็มีค่ะนี่ สายเก๋งชุดนี้อยู่ที่ เป็นยางปี ยี่สิบ บิดสโตนปี ยี่สิบ สีเทากันนะคะ แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยางบิดโตนใช้ยาวๆกันไปเลย ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถเก๋งสี่รูร้อยนะคะ รถเก๋งสี่รูร้อยนะ หรือว่าใครหาล้องานโปรแม็ก อันนี้เป็นล้องานโปรแม็กนะคะ เป็นสีปีเก่านะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ นี่ เป็นยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ดอกหนาๆเลย นะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้องานโปรแม็กนะคะ มันจะเป็นสีอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาท ราคาหลักพัน ล้องานราคาหลักพัน นะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูได้นะคะ ที่ร้านคุณลุนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลองสามลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ทางร้านนะคะ รับเทิร์นล้อนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งล้อสภาพไหนล้อเน่าล้อเละเอามาเทิร์นได้หมดนะคะ อ่า ราคาเทิร์นล้อก็จะลดไปอีกจากที่แจ้งทั้งหมดเนี้ย เอาล้อมาเทิร์นราคาก็จะลดไปอีก แต่รับเทิร์นล้อแค่เพียงหน้าร้านเท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งนะคะ มีค่าส่งนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดตามดูได้คลิปหน้าดูเรื่อยๆได้ หรือว่าใครสนใจอยากซื้อนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลองสามลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ คลิปนี้นะคะ อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ